สวัสดีค่ะทุกคนพบกับปุ๋ยอีกแล้วค่ะ วันนี้ปุ๋ยจะพาทุกคนมา paint ชาดา Dark Angel Ultramarine ค่ะทุกคน ซึ่งเราจะมาทำให้ชุดเกราะสีฟ้าๆพวกนี้ ให้ดูมันมีแบบว่ามีความเอกลักษณ์นึกออกไหมให้มันเหมือนตัว Ultramarine ของเขาเลย ซึ่งเราไปดูสีที่เราจะใช้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะทุกคน เปิดมาด้วย Chaos Black เหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งปุ๋ยจะพ่นทั่วทั้งตัวของ Space Marine ของเราเลย ซึ่งเราก็จะได้สีออกมาประมาณนี้พ่นให้ทั่วเลยนะคะ ซึ่งประหยัดเวลามากๆ แล้วก็จะช่วยเข้าไปในซอกในหลืบที่พู่กันเราเข้าไม่ถึง แถมเวลาเรา เวลาเราทำสีชั้นต่อๆไปเนี่ยหรือลงสีชั้นต่อๆไปเนี่ยมันจะไม่ทำให้โมเดลเราลอกนั่นเองค่ะเวลาเราขนไปไหนมาไหน ทีนี้เราไปดูสีต่อไปกันเลยดีกว่า
เปิดมาด้วยสีแรกค่ะ ปุ๋ยก็จะใช้ Corax White ก่อนเลยในการลงส่วนข้อต่อทั้งหมดของตัว Space Marine ซึ่งใครอยากให้มันเข้มๆเนี่ยลงสองรอบไปเลยก็ได้นะคะ แต่เอาจริงๆแล้วมันลงรอบเดียวก็พอแล้วแหละ ก็ระวังอย่าให้ลงหนามากเกินไปก็พอนะคะทุกคน ส่วนต่อมาค่ะ ปุ๋ยต่อด้วย Lead Belcher ซึ่งปุ๋ยจะลงในส่วนที่เป็นอาวุธเครื่องเงินทั้งหมดเลยอ่าใครลืมลงส่วนปืนแบบปุ๋ยเนี่ยก็เอามาลงใหม่ได้นะคะ ก็ทาลงไปเลย ส่วนไหนที่เราอยากให้มันเป็นสีเงินหรือว่าเป็นเหล็กๆขึ้นมา เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อย ไปกันต่อกันแบบเร็วๆค่ะ กับส่วนสีทอง ซึ่งปุ๋ยก็ใช้ Auric Armor Gold ลงไปเลย ทาลงไปให้มันแบบว่าสีทองอร่ามเลยนะคะ ทั้งขอบเกราะแล้วก็ตัวสัญลักษณ์ แต่ว่าปุ๋ยก็จะทาเฉพาะส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Dark Angel ตัวนี้นั่นเองแต่ยังไม่ใช่เท่านั้นนะคะทุกคน เพราะปุ๋ยจะปิดส่วนเบสด้วย Khorne Red ค่ะ ทาลงไปเลยส่วนที่เราต้องการให้มันเป็นสีแดง ซึ่งปุ๋ยก็จะใช้พู่กันเนี่ยปลายๆจิ้มจึกๆลงไป เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามไหม
และนี่ก็คือสี base ทั้งหมดของตัว Dark Angel เอ้ย Ultramarine ค่ะทุกคน ซึ่งตัว base เนี่ยของเขาจะมีน้อยมากๆ บอกเลยว่าโคตรจะ easy แต่สี shade easy ยิ่งกว่า ไปดูเลยดีกว่าค่ะว่าปุ๋ยจะใช้สีอะไรบ้างในส่วนของเงาค่ะ ไปดูกันเลย
และในส่วนเฉดสีแรกเนี่ยปุ๋ยก็จะเริ่มด้วย Nuln Oil ก่อนเลย ใครอยากให้มันแบบเข้มๆลงสองรอบไปเลยค่ะจุกๆ แต่รอให้มันแห้งก่อนนะคะทุกคน ก็ลงแบบชุ่มๆชโลมๆลงไปเลย อ่า คราวนี้มันก็จะได้เงาแบบสะใจแล้วค่ะ
เรียบร้อยกันไปแล้วกับ Nuln Oil ค่ะทุกคน เป็นไง ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งตัวมันก็จะเข้มขึ้นมาแล้ว ทีนี้เนี่ย ต่อไปเราจะมาที่ไฮไลท์กันต่อค่ะ ซึ่งเราจะมาลงกัน
เอาใหม่ เราจะมาลงส่วนฐานกันก่อนแล้วกัน เพราะมันยังโล้นอยู่เลย เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยว่าเราใช้สีอะไรกันบ้างค่ะ สำหรับส่วนถัดไปก็คือ base ของเราหรือว่าส่วนฐานปุ๋ยก็จะใช้ Astrogranite ค่ะในการทาลงไปเลย คือโปะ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 ลงไปเลย ใครอยากให้มันหนาก็ทาให้มันหนาๆ ใครอยากให้มันบางๆก็ทาชั้นเดียวก็พอ แต่ถ้าทาหนาร้อยมันแห้งก่อนค่ะทุกคน ไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นแบบว่าก้อนๆอะไรก็ไม่รู้
พอเราลง Astrogranite ไปแล้วเราก็จะเห็นว่าตัวโมเดลของเราดูสมจริงขึ้นมากเลยค่ะทุกคน นี่ถ้ามองใกล้ๆมันก็จะดูเหมือนว่ายืนอยู่บนโคลนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแบบจมปลักอ่านี่ของจริง ทีนี้เนี่ยส่วนต่อไปอะค่ะ ปุ๋ยก็จะพาทุกคนมาลงไฮไลท์หรือว่าการลงแสงนั่นเองทำให้ดูแบบว่า ส่องแสงสะท้อนมากขึ้นอ่าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สีแรกของเรา
และสีสุดท้ายที่ปุ๋ยจะมาปิดจ็อบกันในวันนี้นั่นก็คือ Alaitoc Blue นั่นเองค่ะ ก็ใครอยากให้มันแบบว่าสว่างๆตรงไหน dry brush ลงไปเลยค่ะทุกคน เทคนิคไม่มีอะไรเยอะ ปาดปาดปาดเท่านั้น คือปุ๋ยบอกเลยนะว่าปุ๋ยเนี่ยโคตรเซียนเรื่องนี้ อ่า เป็นไง สวยไหม เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะทั้งหมด โคตรจะสวยงาม
เพียงเท่านี้เนี่ย Space Marine ของเราก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ซึ่งง่ายแล้วนะคะ มีแค่ไม่กี่สีเท่านั้นเอง และในขั้นตอนต่อไปเนี่ย ก่อนที่เราจะจบคลิปกัน ปุ๋ยจะเอา Space Marine ตัวนี้ เอาไปอวดพี่แมว เราจะไปดู reaction ของพี่แมวกันว่า แกจะดีใจไหมว่าปุ๋ยให้ตัวนี้เป็นของขวัญ ไปดูเลยดีกว่าค่ะทุกคน
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้าน Legendary Wargame กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาพี่แมวกัน แล้วเอาตัวนี้เข้าไปให้เขา พี่แมว ตรวจงานให้ปุ๋ยหน่อยค่ะ เป็นไง สวยไหมคะ ปุ๋ยตั้งใจทำมากตัวนี้
ปุ๋ยง่วงปะเนี่ย ไปทำมาใหม่
โอ้ยมันไม่สวยได้ยังไงวะเนี่ย
ไม่เป็นไรปุ๋ย ไม่ต้องกลัวพี่มีตัวช่วย
อะไรคะพี่
นี่เลย เอช ดี Cleaner สำหรับล้างโมเดล
เฮ้ย มันเอาไว้ทำอะไรพี่
มันใช้สำหรับในการล้างโมเดลยังไงล่ะ จะทำให้โมของเราเนี่ยล้างอ่ะได้เสร็จในห้านาที
จริงเหรอคะ แล้ว
ใช่แล้ว
มันจะใช้ยังไงอะปุ๋ยใช้ไม่เป็น
ก็เราจะมาสอนวิธีใช้เจ้าสิ่งนี้กัน
แล้วเราจะทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกคะเนี่ย เละ
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเปิดขวด เอช ดี Thinner เปิดฝามาอย่างนี้
อืม
จากนั้นอ่ะ ก็
แล้วไงต่อคะ
จากนั้นก็เทลงไปในภาชนะที่เป็นแก้ว หรือพลาสติกก็ได้เห็นไห้ม
โอ เทเยอะไหมคะเนี่ย
ไม่ต้องเยอะก็ได้แค่นิดเดียวพอหรือ
อ๋อให้มันจมเนาะ
ใช่
อ๋อ แล้วไงต่อคะ
จากนั้นก็อย่าลืมปิดฝาหลังใช้ทุกครั้งนะ
อืม
เพื่อความปลอดภัยไมาให้มันระเหยออกมา
เฮ้ยแต่ว่าเป็นทินเนอร์ทินเนอร์แต่ว่ามันเป็นทินเนอร์ที่มันไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่เลยนะคะเนี่ย
ใช่ มันไม่ค่อยมีกลิ่น เพราะสามารถใช้ในที่ร่มได้ไงล่ะ
ใช่เหรอคะ แล้วแบบนี้มันจะทำให้โมเดลปุ๋ยมันละลายไหม
ใช่ ไม่ละลายหรอก
จริงเหรอ
จริง
แล้วทำไงต่อทีเนี้ย
จากนั้นก็เอาน้องไปใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็
อุ้ย แบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ทันใจที่สุดเลย
เฮ้ย
เราก็ขัดน้องไปเรื่อย
เอาเรื่อง ไม่นานเลยนะเนี่ย
ๆ ไม่นานและมันไม่
แป๊บเดียวนะคะ
กัดพลาสติก เห็นไหม
เฮ้ย
ไง มันเริ่มหลุดหมดแล้ว เห็นไหม
มันยังมี detail ชัดอยู่เลยนะเนี่ย ตอนแรกปุ๋ยนึกว่ามันจะแบบทำให้แบบว่าผิวโมเดลมันแบบว่าละลายไปด้วย แต่ว่าอันนี้คือปลอดภัยหายห่วง
ปลอดภัยหายห่วง ต่อให้คุณอยู่ในที่ร่ม กลิ่นก็จะไม่ ไประเหยใส่ฝั่งตรงข้ามได้อีกด้วย
อืม เออเออกลิ่นไม่ค่อยฉุนกลิ่นไม่ค่อยฉุน
ใช
ดี่ค่ะ ดีดีดี
คุณก็สามารถทำความสะอาดโมเดลได้แบบเนียนๆโดยที่ฝั่งนู้นไม่เห็น ไม่รู้ว่าคุณกำลังทำความสะอาดโมเดลอยู่ นั่นแหละครับ
อืม
ท่านผู้ชม
โอเค
ในดูความสะอาดนี่สิ
แล้วก็
ต้องขัดต่อไป
อ
แม้แต่สีเทคนิคอลที่คิดว่า
ืม
มันแข็งโป๊กระดับสุดๆก็ยังหลุดลอก
แล้วแบบนี้มันใช้กับแบบอย่างอื่นได้ไหมคะแบบว่า อย่างโมเดลตัวอื่นที่มันใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยเราต้องใช้แบบปริมาณที่เยอะขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วก็จะมี หลายไซส์หลายขนาดให้เราเลือกเลย
อืมแต่ว่ามันก็หลุดเนาะ
ใช่หลุด
ไวมากๆอันนี้ต้องต้องต้อง
มันทันใจ
จุ่มๆลงไปไหมคะ
จุ่มไปก็ได้อืม
อุ๊ย สะดวกมากๆไม่ต้องกลัวด้วย
ใช่ ไม่ต้องกลัวไม่กัดผิว ไงสีเทคนิคอลหลุดหมดแล้ว เห็นไหม
อ๋อ
ตอนเป็นสีเทคนิคอลทาติดมาด้วยก็ไม่มีปัญหา
ใช้กับตัวโมเดลได้แล้วทีนี้ถ้าปุ๋ยจะเอามันไปล้างพู่กันอย่างเงี้ย ทำได้เหมือนกันไหมคะ
เหมือนกัน
แล้วเหมือนคือแช่ไว้อย่างนี้เหมือนเดิม
ใช่แล้ว
อ๋อแต่มันแบบแข็งๆอ่ะ
แต่มันไม่กัดพลาสติกนะ
อ๋อคือหมายถึงว่ามันจะไม่ทำให้พู่กันเสียด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อ๋อ ถือว่าปลอดภัยกับตัวพู่กันเนาะเราจะได้พู่กันใหม่ไหม
ใช่ เยอะแยะ
<laughs>
สุดยอด แล้วสีตัวนี้ใช้กับพวก airbrush ได้ด้วยไหมคะ
ได้
พอดีว่าแบบมันมีพวกที่แบบว่าสีมันจะเข้าไปแบบอุดตรงเรียกว่าอะไรตรงตัวพ่นอะ
อ่ะ
เออใช่ไหม
แอร์บัตรน่ะก็ล้างได้หายห่วง
อ๋อไอตัวนี้ก็คือใช้ได้เลยใช่ไหมคะพี่
ใช่แล้ว
อืม
เสร็จแล้วน้องปุ๋ยเห็นไหมฉันล้างออกหมดเลยแม้แต่สีที่นิโคลที่คิดว่า แข็งสุดๆอะก็ยังหลุดลอกออกมาใช่ทัดใจหมดใช่ไหมล่ะ
คือตอนแรกอะปุ๋ยไม่คิดว่ามันจะแบบออกมาหมดขนาดนี้ แล้วก็ไม่ทำให้ตัวแบบโมเดลของเราคือเสียหายด้วย
ใช่แล้ว
อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือแบบว่าตัว detail มันยังอยู่ชัดเจนเลยพี่ไนท์ดีมาก
ใช่
แล้วแบบเนี้ย
ครบสามสอง
คือปุ๋ยอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าปุ๋ยอยากใช้กับพู่กันแบบเนี้ยของ Citadel อะคือปุ๋ยไม่อยากให้มันแบบเสียหายอะเพราะว่ามันแข็งไงบางครั้ง เราเอาไปล้างด้วยได้ไหมคะพี่
ได้
ใช่หรอแล้วเราใช้ยังไงคะ
วิธีใช้ก็คืออะ แล้วก็ โกเลโกเลไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ
อ๋อคือหมายถึงว่า
หรือจะแช่ไปถึงหนึ่งถึงสองชั่วโมงก็ได้ถ้ามันแข็งระดับสุด
อืม ก็คือพอเราได้ผลิตภัณฑ์นี้มาเทใส่ ภาชนะ แล้วก็เอาพู่กันของเราเข้าไปคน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 ได้เลยใช่ไหมคะพี่
ๆใช่แล้ว
แล้วถ้าสมมติว่ามันแข็งมากๆเงี้ยเราต้องแช่กี่นาที
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
หรือสามสิบนาทีถ้ามันแข็งระดับสุด
จริงปะ เอาจริงๆนะ ถ้าสมมติว่าเป็นแบบว่าของตัวอื่นอะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านั้นป่ะคะ
ๆใช่
อืมแถมไอตัวนี้คือมันไม่ทำให้พู่กันเสียด้วยแถมมันไม่กลิ่นฉุน ถูกไหมคะพี่
ใช่
คืออันนี้เนี่ยมันเป็นแบบโมเดลเล็กๆเท่านั้นเอง แต่ว่าคือที่บ้านเนี่ยปุ๋ยมีโมเดลตัวใหญ่ๆอย่างพวกแบบ vehicle รถถังอะไรอย่างเงี้ยแบบ Exorcist อะคือลงผิดอะแล้วปุ๋ยอยากล้าง คือมีกี่ขนาดคะพี่ ถ้าปุ๋ยจะเอาไปใช้
มีอยู่สามขนาดเลยมี
อ๋อ
สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
อ๋อ
และ หนึ่งพันมิลลิลิตรสำหรับรถถังของคุณ
คือใช้ได้แบบทั้งทับเลยไหมคะเนี่ยพวกเนี้ย
แฉลบทั้งทับเลย
โอ้อันนี้คือแบบว่าอาจจะได้แบบกองเล็กๆ หรือว่าอาจจะได้แบบทับหนึ่ง แต่อันนี้คืออาจจะได้ทั้ง vehicle ด้วย แต่อันนี้คือแบบว่า คือเรียกว่าความผิดพลาดในชีวิต ต้องเอาอันนี้ไปล้างถูกไหมคะ
ใช่แล้ว ล้างใหม่แบบยกเครื่อง
จะบอกว่าปุ๋ยอาจจะได้ใช้ตัวนี้ในอนาคต
ไม่ต้องห่วง เอช ดี Cleaner ช่วยคุณได้ทุกอย่างไม่ต้องกังวล
งั้นปุ๋ยขอตัวนี้กลับบ้านแล้วกัน เจอกันค่ะทุกคน
ได้เลยบ๊ายบาย
สำหรับใครที่เจอปัญหาแบบโมเดลลงสีไม่สวยแบบปุ๋ยเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เพราะว่าพวกเราเนี่ยมี เอช ดี Cleaner ค่ะ ซึ่งจะเป็นตัว cleaner ช่วยล้างโมเดลของเราค่ะ หรือว่าล้างสีโมเดลนั่นเอง เอาไว้ทำสีใหม่ ซึ่งเรามี สาม ขนาดด้วยกันนะคะทุกคน สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ หนึ่งพันมิลลิลิตรค่ะทุกคน
พัน แอลค่ะทุกคน
ซึ่งเอาไปล้างกองทัพของเราได้เลยนะคะ เท่านี้เนี่ยการลงสีแบบผิดเพี้ยนก็ไม่ใช่ปัญหาแล้ว มีขายแล้วค่ะทุกคนวันนี้ที่ Legendary Wargame ค่ะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยรีบมาซื้อเลยนะคะทุกคน เพราะปุ๋ยบอกเลยว่ากลิ่นไม่ฉุน
ไม่ทำลายโมเดล แถมใช้เวลาแค่แป๊บเดียวมากๆเลย ใช่ไหมคะพี่ไนท์
ใช่แล้ว
เท่านี้ตัวโมเดลของเราก็พร้อมที่จะไปลงสีเอาไปให้พี่แมวใหม่แล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ปุ๋ยกับพี่ไนท์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเนี่ยปุ๋ยจะทำอะไรไปในคลิปต่อๆไปเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของ Warhammer แล้วก็พลาดข่าวสารของ Legendary Wargame เองด้วยนะคะทุกคน ปุ๋ยไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย